ย่องเหรอ
ก็คง
เออได้ได้ได้
อะไรอ่ะ
อะไรเมาไม่ได้เหรอ
เออเอาเสื้อเข้าในไหม
ลองดูดิ ถามตากล้องอ่ะ
เออถามนู่นถามนู่นถามนู่น
เอาเข้าในไหมหรือไม่เข้าใน
อะไรนะ
สวยละ
ไก่กร
เห็นไหมสวย
แสงดีไหม
ไปเอาแว่นบอลลี่มาให้เนทเล่นหน่อยดิป้า ถือป้าถือ
ใครให้อ่ะ
บอลลี่
ไม่บอลลี่ อ่านเม้นหมดหรือเปล่าที่ขอเพลงอ่ะ
เมื่อกี้อ่ะ อ่านหมด
อ่านหมด ร้องหมดเลยป่ะ
เมื่อกี้หัวกระเซิงมากเลย
ไปไหนมา
นั่งวินมานี่มัดใหม่ให้พี่เวอร์เลยอ่ะ
โอ้ย เวอร์มาก
ดูหน้าโอ้
ไม่ตัดด้วยอันเนี้ยไม่ตัด
ไม่ตัดไม่ตัดตัดออกนะ
เป็นเวอร์ชันที่ไม่ตัดเวอร์ชันโหด
ไม่
ไม่ใช่พี่นุ้ยไม่ตัดให้หรอก
เออ
นี่แว่นอะไร
บิ๊กแบง
บิ๊กแบง
อุ้ยเข้ากับชุดวันนี้เลยอ่ะ
บิ๊กแบง
โอ้โห
เอาบอกบอลลี่หน่อย
อุ้ยรู้เนี่ยในตอนแรกเราใส่รองเท้าของวันนี้มา
บอลลี่ให้มา
ใครซื้อ
อืม บอลลี่
โอ้โหสวยว่ะโอ้โห
โอ้ เอ้ยเอาตุ๊กตา
เข้าเลยเนาะกับชุดเลยอ่ะ
มีตุ๊กตาด้วยนะ
เฮ้ย
วันนี้แต่งตัวเป็นโอป้า
มีตุ๊กเออวันนี้แบบบอยๆนะ
เพราะว่าวันนี้เดินเยอะก็เลยต้องแบบทำมาทำแมง
เอาไม่ได้ไปเรียนมาเหรอ
โน วันนี้ไม่ได้ไปเรียน
เอาเห็นฟิลลงรูปนึกว่ารูปวันนี้
ในพรุ่งนี้ของในพรุ่งนี้
ลงรูปเนทลงรูปเนทใส่ชุดนักศึกษา
เมื่อวาน
แต่ลงวันนี้ไง
เพิ่งลงวันนี้อ๋อ ดูมันถ่ายแต่ละรูป
เออนี่ไง
เอานี้ไปก่อนเอานี้ไปก่อน ไปเล่นทีละอย่างเดี๋ยวไม่มีอะไรเล่น
อ๋ออันนี้อะไรของเล่นอะไร
ของเล่นของเล่นของเล่น
ตุ๊กตา
บอกได้บอกได้บอก
Thank you very much. <laughs> So happy.
ขอเกาหลีเกาหลีเกาหลี
โอ้감사합니다จบ พูดได้หลายภาษานะแต่พูดได้
อ่า
อุ้ยแกเลยเหรอ ว้าว
ให้แต่กล่องตุ๊กตาส่งที่บอลลี่
Why not
ของมาจากเกาหลีนะ
แว่นเนี้ย
เออ
ใช่คือแว่นเนี้ยในตอนแรกแบบว่าจะซื้อแต่ว่าตอนนั้นนะบอกช้าไปได้แต่รองเท้าคนที่ต่อแถวเพื่อนพี่แหม่มที่ต่อแถวให้อ่ะ
ได้ก่อน
ออกมาแล้วไม่
เป็นคนซื้อ
มัน
ได้แต่
ให้
คือของอะไร official หน้าคอนอย่างนี้เหรอ
ใช่เอ้ยอ๋อนี่ยังไม่เคยถ่ายรองเท้าให้ดู
ใช่
มีรองเท้าด้วยเหรอ คอนเวอร์เจนได้เกิน
ซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้วด้วย
เราใส่หรือยัง
ใส่แล้ว โอ๊ยติดอะไรอ่ะ
อันนี้แบบนี้
ใช่
ดูดีนะ
อ่ะ บอกเขาบอกเขา
อ๋อมันผูกไว้อยู่อ่ะ
ออกป่ะ
ป้าแกะให้หน่อย
โอ้ยบัลลี่แกก่อนนะเออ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 จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวพี่ว่าจะรอ
พี่บอกว่าพี่รอมานานแล้วไม่เป็นไร
จ้า
พี่รอมา2 ชั่วโมงแล้ว โอ๊ยแต่ว่าเดี๋ยวพ่อป้อมรออ๋อพ่อป้อมเมื่อกี้พ่อป้อมอยู่ S&P ใช่ไหม
ใช่
ใช่
พี่ปอมเพิ่งมาเอง
เออมาก่อนเน็ตแป๊บเดียว
ถ้างั้นเดี๋ยว
เฟิร์น
เว้ย
ลบเป็นหมอติ่ง
อ่าเซตนี้สวย
เย่ เออ background มันดีอ่ะ
มันแบบมันตัดเยอะ
อ๋อ ต้องเอาอันนี้ออกมาทั้งกล่องเว้ย
สวยใช่ไหมพี่เวอร์
ใช่เนี่ยเอาอันนี้ออกมา
อ้าว
เนส
เหรอ ไม่รู้อ่ะ
อืม
เน็ตไม่มีอารยธรรมเหมือนกันนะ
มันบ้านคงอยู่
สวยปะ
เห็นไหมอ่ะ หมูไม่บังใช่ไหม
อ๋อ โอป้าโดนล็อกมาอย่างดี
อ่ะ
โอป้า
안녕하세요ทับชี
เบ มา
ไม่คูลเลย ไม่ชิคชิคคู
อุ๊ย ไม่แล้วถ่ายมาติดไก่
เลยอ่ะ
ข้าวมันไก่ตอน
ตอน
วันนี้โคเรียนะ
เออเหมาะอยู่ชุดได้อยู่
บังเอิญมากเลยนะ
เออ
ใช่
อืม
อ่ะให้บัลลี่หน่อย รุ่ม โอเค พอแล้วพอแล้วไม่บอก
โอเค
โห ไม่เป็นไรกล้องพี่เวอร์ลบความมันได้
อื
ได้
ม
Photoshop ใหม่อะนะพี่เวอร์ที่เวอร์ทำให้ไอดูอะ
อ่า
ถ่ายแป๊บเดียวแต่
มันมีแบบเหมือนเป็นสเกลอะเลื่อนเอาอะ
ถ่ายแป๊บเดียวแต่ต้อง Lightroom
เอาเหรอ
แบบ
เยอะ
ทำให้เนสยิ้มอะไรได้วะ
ยิ้มได้ตาโตได้
จริงเหรอ อ๋อมีหน้าล่ะเน็ตยิ้ม
คางเล็กได้ไม่ไม่ไม่ยังไม่เคยลอง
อ๋อเหรอ
มันโนยแล้วนะ
เบาๆนะ
อ่ะย้อนลงกล่องก่อน
อ๋อนั่นไงมันผูกเชือกไว้
ใช่ล็อกไว้
ตรงนี้สวยเนาะมันตัดอ่ะ
อืมเอาว่า
เนสซ้อมถึงกี่โมงอ่ะ 6ค่ะ
เอาอีกไหมไปซ้อมดีกว่า
ใช่
ถ่ายถ่ายถ่ายให้บอลลี่ไหม
ถ่ายนี่ไงถ่ายรูปธรรมดาก็ได้
เออ ถ่ายบอลลี่บอลลี่มีอ่ะบอลลี่ให้บอลลี่อ่ะ
แบบเซลฟี่เหรอ
ใช่
จริงๆเขาจะให้วันเกิดแหละแต่ว่าแว่นเพิ่งมาเพิ่งถึงไทยเมื่อวานซืน
เออ เอา
โอ้ยจะหล่นแล้วเนี่ย
หล่นก็แรกกับของเนสดิ
ไม่หล่นสิลูกไม่หล่นสิลูก
เดทำไมมาให้สะ เอ้าแสงไหม เอ้า กล้องป้าพังแล้ว
อืมอืมปาก
ปากปาก
อ่ะป้าดูดิ
เออมันเคยตกอ่ะมันตก
ดู ดู เนี่ยอุตส่าห์แบบเห็นปะได้แค่รูปนี้เอง
มัน มันตกไปลูกมันตกไปรอบนึงอ่ะไปซ่อมยังไม่นั่นเลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้หรอ
ตกมาแป๊บเดียวแล้วก็
โอเคโอเค
ขาววอกเลย พี่ว่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อ่ะ
ขอบคุณบอลลี่พี่บอลลี่ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเอาถุง
โอเค
ปิดแล้วเนาะ
ปิดนี่ก็ได้